ครับพี่น้องครับ ครับ
ก็ถือว่า
อันนี้หมอพระเอกไม่สิมาอ
นี่เด้
อออชั่นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้บริหาร
ผู้บริหารโอ
ฝ่ายผู้
สวัสดีครับสวัสดี
้
บริหารวงสองได้นี่ไปฮอสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีผู้บริหารครับสวัสดีพี่ออดดี้ครับผมรู้จักแล้วเนาะ
ไอ้ยาหูจักเล่าบ่ หูจักได้เขิง
ครับ ติดตามตั้งแต่พี่เขายวนศิลปินผู้ไทยพุ่นนะ
ปาด
มันคือโดดแท้
แล้วก็ไปอยู่ระเบียบ
อืมแต่เพราะเราเฒ่าแล้วเนาะไอ้เนาะ
มันคือโดดแท้ โอ้ยเนาะ
หลังจากเพิ่นเล่าคู่กับพี่เอียนอรดีแล้วตอนนั้นเป็นพี่ฝ้ายนิชนันนะครับ
แม่นบ่
โอ้แม่นแม่นแม่น
เนี่ย
ไปกินนางเอกฝ่ายบ่
แม่นเพิ่นชื่อฝ่ายแต่ก่อน
เป็นพี่ฝ้าย
เพิ่นชื่อแอนแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อฝ่ายแล้วก็กลับขึ้นมาชื่อแอนคือเก่า
หมายถึงว่าเราซื้อแอนแต่เกิดเลย
แม่นเพิ่นชื่อแอนอีหลีเพิ่นชื่อแอนบัดนี้ก็ไปอยู่ศิลปินผู้ไทยเพิ่นก็เปลี่ยนพอวีเปลี่ยนให้เป็นชื่อฝ่าย
เออ
แล้วเพิ่นก็กลับขึ้นมาเป็นชื่อแอนคือเก่าปัจจุบันเท่าซุมื้อนี้ล่ะ
อืมบัดนี้นี่สิมาสมัครสิว่าคาดว่าสิไปอยู่วงสองคันเพิ่นรับ
บ่ ฮะ
คันเพิ่นรับเดะ
เอาเพิ่นก็สิบ่รับอยู่บ่คันมีประสบการณ์
ก็ฟังเสียงเบิ่งก่อนบ่ได้ฟังเสียงก็สิมาเถียงเอาเพิ่นจั่งใด
มีประสบ อ๋อมื้อแลงนี่บ่มื้อแลงบ่เพิ่นสิมาออดิชั่นมื้อแลง
นี่มาออดิชั่นมื้อแลง
ออลสั้นนะครับ
แม่น
ออลสั้นมือแรกนะครับผม
ชื่อชื่อหยังหยังก็ครับชื่อหยังก็
ซื้อโก้พงพิพัฒน์ครับ
อ๋อ
โก้พงพิพัฒน์
โก้ พี่โก้เกิดก่อนพี่โก้ก็จะยี่สิบเก้า
เอา
อ๋อ
ยี่แปด
ยี่สิบแปด
อ๋อยี่สิบแปด
ยี่แปด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ฮันหลงลูกเดียวเบิ่งแม่เลย
โอ้
แม่เคยเห็นเล่าอยู่บ่แม่
คิดว่าเอ้าชื่อว่าฉันเอ้าไปศิลปินผู้ไทย
บ้า
โอ้
ได้
ย
จำได้จำได้
มีแต่
แสดงว่าเจ้านาเก้าอยู่จะพัฒนาไม่บัดนี้พี่
มันแต่ว่าโดนโพดเดะเนาะ
ไอ้ให้คอยบอกซะถอดจากใจเนาะตั้งแต่คอยอยู่ปหก
อุ้ย
บ่ได้เลี้ยวเบิ่งคัก
โอ้ยก็สิปวดโพดเลยถอดแต่อยู่ปหกพุ่นโอ้หน้าคือดำแท้ล่ะโอ้อ้ายขอโทษเด้อล่ะเอ้ย
ตั้งแต่พี่ก้อยแล้วเจ้ามาก่อนเจ้าก่อนพี่ก้อยแมันบ่
แม่นครับ
พี่ก้อยก็คอยอยู่มสองมสาม
อายุก่อนพญวีพุ่นเดะเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ไม่ได้เป็นหัวหน้าครับตอนนั้น
นี่เลย
จังว่าจังว่าผู้ใดว่าเป็นหัวหน้า
เจ้าไปปลูกต้นมะม่วง
มากวงศิลป์เป็นหัวหน้าตอนนี้
บ่อ่าพี่น้องคะมาฟังสูงฟังเสียง ขอเป็นกรลำเพลิน
ก่อนรับเงิน
เอาไอ้สร้างนั่ง
ลำเพลิน
ก่อนรับเงินนี่สีใส่มาออดิชั่นมื้อนี้เนาะ
อยู่ไสเนี่ย ไอ้สร้าง
แม่น
บ่ทันได้เห็น
บ้านมาบ่
สาวติมยิ้มใส่ครับมื้อนี้
ป้าเสาติ๋มบ่เคยได้ยินเราหลอยจักเทื่อ
ตี
บ่ได้โทรหามันจักแกเลยหาเบิ่ง
เอาใจ สายลำเพิ่นโดยเฉพาะนะครับผมแต่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้ออกมาดีบ่แต่ก็สิเฮ็ดให้เต็มที่นะครับ
สู้ๆอ้ายเต็มที่ไปเลย
เอาเกินหน่อยหนึงเนาะละพอแต่เหลียวเห็นอาสาวติม มายิ้มใสบาดหัวใจพี่เจ้า สาวน้อยยิ้มใสมา ติมเอ้ยติมโปรดจงยิ้มแน่ละนี่สาวสาในเมืองแมนเพลงจากแสนนอคุณ นี่ข้าปอยเด้อรอยยิ้ม
คือว่าเนาะเพิ่นเป็นหมอลำเนาะ
ขอฟังอัน อันนี้เสียแฟนคืนฟังลำ
เที่ยแรกครับเที่ยแรก
เพิ่นเป็นหมอลำเป็นหมอลำ
เสียแฟน
เอาได้เอาเกินบ่คือเอาลองเลย
เอาเกิน
เอาจักหน่อยครับเอาจักหน่อย
ลองแหน่จักหน่อย
กองลำเพลินดังแน่นแน่นแขนจโลอยู่ทั้งใน อยู่ใส่นออำคา ย่างรอหาจนแจ้ง แข้งเครื่องใจยังลาข้ายังนอบ่บอกพี่ นี่ก็นี่อยู่นานนี่ก็นี่อยู่นานสิคืนบ้านหูบ่มีอุ้ยแฟนอาย เฮ็ดจังใด นอคนไข้โอ้ ยนั่นละนะ
อ่า
เอาเดินก่อนได้อ่านจักหน่อย เดินก่อน เดิน
เดินก่อน
เดินก่อนนี่แหละเดินว่างหันนี่
มันว่าจังได๋ล่ะ
เอา
บ่ได้ว่าโดดก็ตื่นเต้นอยู่เด้
จะจิมาถามข่อยจังได๋เนาะข่อยก็ร้องบ่เป็นเนาะพี่
ฝากลูกแม่น้ำเนี่ยได้ล่ะ
โอ้ยคำนางเบิดบังแล้วบ่ยังเหนียวก็กำไปบ่ได้สั่งซ้ำนี้จอยปล่อยชายเฮ็ดคักหายไอ้คักหายคักคักคักหายอายยังน้ำหามาฟังลำนำกันนี่อวยหันหลังจอยเป็นห้อยแป้วในใจใครป่วยจังแม่นสวยจังแม่นสวยสวยอย่างนอเธอนี้ดีซ้ำห่างใจ ทำลายรักเราปีปนคนหนอคนบ่รู้ต้นกันเลยหากเราไปคบคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยผิดใจกันสักที แฟนหนีอยู่นานให้บ้านเพิ่นซาบาวขี้หาย ผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำเอียงจังกานี้อายคำหน่อยบ่เคยปล่อยคู่เข็นน้องเห็นมีพี่ก็ยังรับได้ สั่งแขนสิตัดโยนให้มาสั่งขาจะตัดโยนให้ไก่หนีผู้นี้ไปน้ำผู้ใดห้องให้จนสั้นทั้งวันทั้งคื
อ่
อ่า
น
า
เป็นจั่งใดค่ะ
ครับ
วิเคราะห์เลยค่ะ
ฝาก
ฮะ
ฝากหัวหน้าว่าดีพิจารณา
โอ้ ต้องถามบอสต้องถามบอสครับ
ฝาก ครับผม
คือว่ามีประสบการณ์สูง
ประสบการณ์ชั่วโมงบิน
มีประสบประสบการณ์สูงชั่วโมงบินสูง
แม่น
เฮาเฮาบ่ห่วงอยู่แล้วล่ะเรื่องนั้น
หนูก็บินสูงเพราะว่าหนู ที่จริงแล้วนั่น หนูนั่นก็บินสูงคือกัน
บัดนี้สิ่งที่สิ่งสิ่งที่สำคัญเลยอั่นเฮาเฮาป่วยดูบ่
ตลก ไว้รู้บ่
บ่ป่วยนะครับอยู่อยู่อยู่หม้องเก่ากับกับบ่ลาดูไปเลยครับผมครับ
เหรอ แม่นบ่ครับ แม่นบ่โอ้ อันนี้
บ่มีโอกาสได้ลาค่ะ
แสดงว่าเราเข้าใจงาน
ครับ
โอเคหรือถือว่าสุดยอดแล้ว บอลเราก็ต้องการคนที่แบบว่ามีคุณภาพ
พร้อมทำงาน
แม่นพร้อมทำงาน เพราะว่าเห็นเห็นที่เราประกาศในในใน Facebook บ่ครับนั่นล่ะ เราต้องการคนที่มีประสบการณ์แห่งดีนะครับพร้อมเฮ็ดงานแล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็คือป่วยดูบ่
คันป่วยดู๋นี่มันก็สิแบบว่า
แม่นครับ
กระทบงานเนาะ
แม่นมันกระทบถึงงาน เพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ถ้าแม่นได้ไปอยู่หน่วยสองเนาะวงสองก็ถือว่างานงานก็หลายอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งจาก ทิศทางของของของเจ้าภาพที่ที่หลั่งหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะคือสิบ่แม่นแล้วล่ะปีละร้อยห้าสิบงานคือจั่งเพิ่นว่านะอ้ายเบิ่งแล้ว
ว่าตั๋ว
ตอนนี้
เอาตัว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยสี่สิบ
โอ้ร้อย ร้อยร้อยกว่าแล้วครับแต่เราหัวกว่าเท่าใดเนาะซึ่งซึ่งมันก็เกินเกินความคาดหมายเข้ามาหมอลำตั้งใหม่เนาะครับอันนี้คือจ้างบ่ได้แล้วล่ะพวกซุ <laughs> ได้ปีปีปีสองปีนี่แม่นครับ
อันนี้คือเต็มเที่ย เดือนหน้าเดือนฮื้อก็เต็มไปเบิด
ก็เลยนี่ล่ะเฮาคันแม่นยังนั่นน่ะถ้าเทื่อบอสเราพิจารณาจังให้เราพิจารณาเบิ่งว่าเราสิให้เฮาไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะว่าตอนนี้ก็มีศิลปินมามามาออดิชั่นเรื่อยๆทุกแทบจะทุกมื้อละมื้อคืนก็มีเด้มื้อคืนก็เสียงดีคือกันเด้เพิ่นเพิ่นนั่น
แล้วมาไป แม่เสียงคล้ายๆกัน
เพิ่นนั่นก็เสียงดีคือกัน
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ
น้อยๆคือกันบ่มื้อคืนนี่ได้ได้นั่งฟังแต่เสียงบ่ได้เบิ่ง
แขนกว่านี้จักหน่อย
บ่
เสียงดีคนเสียงดีหลาย
น้องน้องโก้บ่ครับ
บัดนี้
ครับโอ้พงพิพัฒน์ครับ
โอ้ โก้พงษ์พิพัฒน์เนาะครับเนาะฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยติดตามศิลปินนะครับผมมื้อนี้มาออดิชั่นผ่านบ่ผ่านถ้าเบิ่งแต่ว่าฮอดดีที่วิศักดิ์คิดว่าผ่าน
คิดว่า
แม่นคิดว่าผ่านเพราะว่ามีประสบการณ์แล้ว
ครับ
มีประสบการณ์แล้วการร้องการหยังก็ถือว่าโอเคแล้วคือใช้งานได้แล้วถือว่าโอเคเนาะบัดนี้ก็เหลือให้บอสเฮาพิจารณาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเราก็สิเบิ่งครับ
ฝากนำค่ะพี่น้องคะฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไป
เนี่ย ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
อ้ายไปนั่งถ่ายอยู่เต็นท์เด้อจักหน่อยเลาสิมาน่าสิ
เป็นไง พี่ต้องมานั่งพาพาเพิ่น
แม่นต้องมานั่งท่า
โอ้หลวงพ่อหลวงพ่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แม่คือรู้จักล่ะ เบิ่งคลิปซุมื้อ
บ่ฮู้จักจังได
นี่ก็
ลาดังก็ด้อเนาะลาบ่อาบน้ำลาดังก็ด้อ
กดไลค์กดแชร์ให้ตลอด
นั่นแหละขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยเมื่อคืนหมานบักคักเพิ่นไปล่ำอยู่บ้านเจ้าของ
ค่ะ
เฮ้ยอยากไปล่ำอยู่บ้านเจ้าของแล้วมันหมานจังซี่เด้เนาะ
นี่ผู้ใดสิมาสู่พระเอกฮอดดีเนาะมันซุมือ
เฮ้ยว่าเถอะเว้ยหาข้าวสิกินก็บ่มีไปหากินข้าวก่อนบัดนี้ไป
หาบ่มีเลยล่ะค่ะบ่มีหยังขายเลย
กินข้าวไปบ่ทันกินฮะ
ย่าง
เอาคือบ่กินมันทันหิวเออสวัสดีครับ
แม่เอาโคอีกแก้วหนึง
เอาพี่น้องครับพบกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ